สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับผมสามแถวแถวแรกครับหนึ่งสี่มากับศูนย์สามหกแปดนะครับแถวที่สองครับสี่สามมากับหกแปดศูนย์หนึ่ง อ่านี่ปกติเออขอโทษครับแอปพิเศษนะครับแถวแรกปกติแถวสามนะครับ วี ไอ พี สี่แปดมากับศูนย์หนึ่งสามสองครับเด่นสามแถว หนึ่ง สี่ สาม หก แปด ศูนย์นะครับเด่นสุดหนึ่ง สี่ หนึ่งมากับหนึ่ง สี่นะครับหนึ่ง สาม หนึ่งหกครับหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ สี่มาสี่สามครับสี่หกสี่แปดสี่ศูนย์ หลักร้อยสามครับ สามหนึ่งสี่นะครับสามหนึ่งสามสามหนึ่งหกสามหนึ่งแปด สามหนึ่งศูนย์ สามสี่สามครับสามสี่หกสามสี่แปดสามสี่ศูนย์นะครับผมเน้นไปที่สี่หกครับสี่แปดสี่ศูนย์ สามสี่หกครับสามสี่แปดสามสี่ศูนย์ ใครชอบก็ตามครับใครตามขอให้โชคดีครับ